บาปริงกระบาเมรอมบา
En.
ทู เมรอมบาทีโคโนพี่น้อง เมล็ดธัญพืชร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ มีหลายรสหลายอันนี้พี่น้องจ๋ามีสีชมพู สีเขียว สีเหลือง สิบโคนนี่ถือว่าถูกเลยนี่ เพราะว่าปกติมันจะสิบสิบสามโคนสิบห้าโคนเนี่ย เด็กมักสีฟ้า สีม่วงนี่คือถั่ว นี่มีอัน มีถั่ว มีอัลมอนด์ มีอันนี้พี่น้องยา
Skal du ha?
สิบโคนสิบโคนยาเว้นไอ ถั่วกับสิบโคนพี่น้องถั่ว มันเป็น chili spicy อด
Jeg må ikke for jeg liker den. Det her med lime.
โอ้
Den sorte chili.
อันนี้ก็เผ็ดอัน
Jeg kan like det best den eller den.
หวานไม่เที่ยวนะ
Ja, det er
เลอเรอ
Jeg fikk en det ti kroner, var det.
สิบโคนสิบโคนยาสีฟันกับสิบโคนพี่น้องยาสีฟัน แปรงสีฟันกับสิบโคนแต่ว่าเจ็บปาก แป้งอันนี้ก็สิบโคนพี่น้องแป้งอันนี้ไปทำบัฟเฟิล
Tjue tjuefire.
แพนเค้ก ที่โคนเนาะแป้งแพนเค้กแล้วก็แป้งไอ้ขนมอันนี้พี่น้องขนมรังนกสิบโคนสำเร็จรูปแล้วเราก็ไปผสมนมอ่ะ
Mm.
ป๊อปคอร์นสิบโคนยะบาระเอ็นไทน้ำบักนาวน่ะน้ำบักนาวข้างในพี่น้องสิบโคนสิบโคนสิบโคนกะทิอันนี้กะทิอันนี้กะทิกะทิกะทิยาอมยาอมแก้เจ็บคอสิบ